สวัสดีค่ะ วันนี้ทีน่าพามาดูเห็ดนะคะ พามาดูเห็ดค่ะ แก่แล้ว แก่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็จะดูว่าเอาได้หรือเปล่า นี่ค่ะ โอ้ย นี่ เอามาดูกันว่าเราจะได้ กี่ดอกนี่เห็นไหมคะ ได้บ้างแล้ว น้องคะมาเก็บเห็ดเหลียวบ่เห็นมีแต่คนทวงให้ นี่ค่ะ สาวพิกุลทวงใบให้เด้อค่ะเด้อนี่ งามคักหัวแต่ออกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ตาบ่เห็นดอก โอเคค่ะ เอาเห็ดไข่มุกค่ะ เห็ดไข่มุกเอามาดูกันนะคะ อ่อนๆค่ะ นึกว่าเห็ดจะวายแล้ว ป่านี้ยังมี ยังมีพอได้นะคะเพื่อนๆ ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าพอได้ เท่าที่ตา เท่าที่ตาคนแก่จะอำนวยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีกองานอันคอนเสิร์ตนั้น
อืมอืม
เล่นอัน
มุติมิ
นางอัน จันกิ
นึกว่าจะไม่มีซะแล้วอ่อนๆเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น เนี่ย อ่ะ โอ้ มาค่ะ มาทางนี้ หาทางออกก่อน หาทางออกก่อน โอ้ย ค่อยละออกไม่ได้ ออกไม่ได้เลย โอ้ยดูมาไม่ทัน เห็ดเน่าเต็มป่าอ่ะโยนเข้าไป เป็นเชื้อปีหน้า อ่าวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายอีกจริงๆที่มา ส่องเห็ดนะคะเอามาสรุปกันค่ะหลังจากที่เดินกันหนึ่งชั่วโมงแล้ว คุ้มหรือเปล่า ฮัลโหลอ่ะมีน้องหมามาด้วย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล นี่นะคะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าที่มาขาก็ไม่ดีตาก็ไม่เห็น นี่ค่ะนี่นะคะ
ฮัลโหล
ภาพเห็ดเน่ามาฝากนะคะเด้อไว้เบิดแล้วค่ะ พูดนะคะอุ๊บ เห็นไหมคะว่า ดอกใหญ่แค่ไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แต่ละดอก
นี่ดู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 
เราเนาะ
เอาคนตาดีได้ไหมล่ะคนตาดีอ่ะ
ดูเน่า
เห็ดเน่า เห็นไหมนี่
คือพวกนี้ดอกตุ้มๆให้คักหน่อยแล้วเนาะ
หมดแล้วมีแต่ดอกเน่าๆค่ะเพื่อนๆ
ยังบ่เปิด เน่า
เน่าเต็มป่าเลยอ่ะเอามาให้ดู มาให้ดูกันจะๆเลยว่าเห็ดเน่าเต็มป่านี่เห็นไหมเอาไม่ได้เลย เน่าหมดเลยค่ะเน่าหมดเลย นี่
เจอเจอเจอมาสาย
เจอเธอก็ตอนเฒ่าตอนแก่เหมือนกับคนเก็บนี่แหละ นี่นะคะบรรยากาศ ป่าป่าแบบนี้แหละค่ะ โอเคค่ะมาลุ้นกันต่อไป เอาสวัสดีค่ะนี่นี่คือเพื่อนๆร่วมทางเก็บเห็ดเด้อสาวพิกุล
สวัสดีค่ะ
เอามาเช็คดูคนตาดีอ่ะ
นี่ค่ะ
เบิ่งดูพุ่นอ่ะโอ้กระตาเพิ่นโอ้หาแดกดากได้ตุปุติปิเห็นบ่ที่น่ะ หาบ่พอได้ซุมื้อนี่ เบิ่งมียาดากต้นบัดที่น่ะเบิ่ง โอ้โห
นี่ของแม่ยายยาเด้อจ้าสวัสดี
กระตาโอ้ยโชโชโชปาติโถ
สวัสดีจ้าโชว์ก่อน
ว่ากันไปแล้วโอ้ย
ไปตามแก้วจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อ
พากันเก่งอีหลีจ้า พากันเก่งอีหลีจ้าที่นาได้ ได้ย้อนเพิ่นท่วงให้นะคะเด้อไปน้ำก้นเพิ่นล่ะ เพราะว่าดอกบานเพิ่นบ่เอาแล้วเด้ <laughs> เอามามามาเดินต่อไปค่ะ ผลปรากฏว่า พี่ยาเขาเห็นเห็ดอันนี้ที่หน้าเดินผ่าน ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวให้สาวพิกุลเก็บให้เอาไปเก็บลูก โอเค
อย่าเบิ่งใกล้ๆนะฮะมีดอกน้อยฮะมีลูก
อาณาถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ยคักหลาย
<laughs>
พูดนะ โอ้ขายังใส่ได้อยู่ค่ะนะ
บ่แมงบ่แมงบ่แมง
บ่แมงบ่แมงค่ะบ่แมง
บ่แมงจ้ะบ่แมง
ไม่แมงนะคะไม่แมงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเหลาขา เดี๋ยวเราก็จะเหลาขากัน
ปีกใจเรา
ดู
อันนี้มันแมนบ่นี่มันขำๆมันแมนอยู่เนาะ
แม่นจ้า
มันยังสูงอยู่
ว้าว
โอ้ยสะอ่อนคักเลย
ใหญ่มาก
ดอกเดียวกัน
งามมาก ที่เห็นคือเห็ดนะคะ แต่เป็นเห็ดที่ตายแล้วเน่าแล้วค่ะ เห็นดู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 
เน่าเบิด
ดูพูนะ
ที่ตะกา เหงาใหญ่ๆ
มีแต่เน่าเน่าป่านี้ไม่เคยคิดว่าจะมีเห็ดก็มีค่ะ
มีแต่ต้นขาใหญ่ๆ
มาเจอก็เน่าไปหมดแล้วอ่า เอาให้ดูอาณาบริเวณ โอ้เน่าอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ เน่าแบบเอาขาก็ไม่ได้ เอาอะไรก็ไม่ได้เด้อเน่าคัก เน่าคักเน่าแน่ค่ะ อ่านี่แหละ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมป่าเนาะ เราก็ไม่ได้มีอะไร ถือว่ามาเยี่ยมป่า โอ้ดูอันนี้ อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คือเห็ดไข่มุกนะนี่ เอ้า
ห้าหก
เราก็มาได้เห็ดไข่มุกหนึ่งดอกนี่เห็นไหมเนี่ย เอ้า เก็บ
เนาเนาเบิด
อ่ะ เห็ดไข่มุก ดูดูดูนี่
ขาก็อวบอวบ
โอ้ ขายังใหญ่เลยเห็ดไข่มุกนี่ แต่บานแล้วก็ใช้ได้อยู่
คนที่นี่ขาอวบอวบว่าไม่แต่ขาใหญ่ๆว่ะ
เออ มีแต่ขาแบบเบ้อเลอเบ้อลา ถ้าเป็นดอกตูมจะแค่ไหน อ่ะ
อืม
อ่ะเดินต่อไปค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะดูดอกนี้
โอ้ แสดงว่า
ขาเบ้อเลอเบ้อล่า
จวดจาดแล้วนะจวดจาดแล้วนั่นนั่นเห็นดอกเน่าอยู่น่ะ อืม
ใช้ได้ไหมเนี่ย
จวดจาดจวดจาดพอเด้
โอ้ใช้ได้อยู่นะ แก่แต่ก็ยังโอเคอยู่แข็งแรงอยู่ เบิ้งขาเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้องขาเบิ้ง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  แค่ขานะคะ อืม แค่ขาใช้ได้อยู่ค่ะใช้ได้ก็เก็บค่ะ โอ้นี่ทางนี้ไม่เคยมาอ่ะให้ดู ขอโทษทีกล้องเกิ้ง นี่ ไม่เคยมาทางนี้เลย นี่
เพราะว่าย่านดอกพอยางมาไกลไปนี่
โอ้โห ป่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบเดาใจไม่ได้จริงๆ ป่าเห็ดแบบนี้เดาใจไม่ได้เลย ว่าจะมีหรือไม่มีปีนี้นะ รอยเน่าเต็มค่ะเพื่อนๆ เสียดายไม่เคยมาถึงป่านี้ อ่ะดูบริเวณ อย่างโล่งเลย โล่งๆค่ะเป็นแปลนค่ะพี่น้องค่ะ ดูค่ะดูค่ะดู เห็ดหูหนูขาวค่ะ Cauliflower fungus มาช้าเกินไปเนาะค่ะเนาะมาช้าเกินค่ะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็ได้กินแล้วค่ะ อร่อยอร่อย นี่เป็นป่าแถวบ้านนะคะ โอเคค่ะ มามามา มาเดินต่อไป จุดเช็คอินนะเนี่ย โอเคค่ะ อ่า มาดูค่ะ มาดูเห็ดก่อ อืม แก่แล้ว แก่แล้วนะคะ แก่บ้างแล้ว โอ้ มันอ่อนแล้วอ่ะ มันนิ่มแล้วอ่ะ บางคนเขาก็กินอยู่นะเนี่ย เนี่ย มีคนเขากินอยู่นะ บางคนอ่ะ แต่เราว่า แต่เราว่ามันนิ่มแล้วไหนดูสิ นี่ นี่ค่ะ อ่ะ เก็บไป ตำน้ำพริก นี่เห็นไหม มีอีกฝั่งนี้ค่ะมีอีกฝั่งนี้ นี่ อ่อนๆนี่เห็นไหม
แต่นี่ก็เข้าเบิดแล้วแก้เบิดแล้ว
โอ้แม่เอามาเก็บเห็ดอันนี้บ่
มันแก่หมดแล้ว
เห็นมันงามกันเลย เก็บเอา
เป็นไง เข้าเบิดแล้ว
เอาไปลวก
ลวกกับแกงแซ่บคือกันเห็ดอันนี้
อืมอืมถ้าเก็บเห็ดอันนี้ติงามงาม
แม่นจ้ะ
เห็นเขาเจ้าไปเก็บเห็ดหน้าแหล่หน้าไร่ หาที่ไหน
อืม
มันก็เผ็ดๆดีนะล่ะบ้านเฮาเขาก็กินดีเด้แบบนี้
มันหินหินเอิญมันหิน
มันหิน เอา
หนึ่งแซ่บอยู่นี่
จ้ะแผนกเก็บช่วยก็มา อันนี้มันแก่แล้ว เห็ดหายากค่ะพี่น้องค่ะอีหยังก็เก็บค่ะเมื่อนี้ อะไรก็เก็บค่ะ
เลาะเบิ่งกัน
อืม อ่ะเลาะดูเลาะดู
ทำเลาะอยู่
นี่ค่ะ อ่ะ มาดูอัปเดตหน่อยสิได้ไปถึงไหนแล้ว
เน่าเบิด
อันนี้ค่ะ อัปเดตหน่อยค่ะ
นั่นเนี่ยค่ะ ค่ะก็อยู่นี่
โดนกินหมดแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็แย่งกันกินเนาะ
กินเหงามันก็ได้ดอก พระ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 สิริเห็ดเหลือง พระสิริเห็ดเหลือง สุดยอด
ได้อีกหนึ่งดอกค่ะ งามๆเลย เน่าไหม โอเคอยู่นะ นี่ค่ะ มีอยู่ค่ะ มีอยู่ ยังมีอยู่แถวนี้ อ่ะหนึ่งดอก สองดอก สามดอก นะคะได้อยู่
เป็นตัว อ๋อ มันมันดอกนี้โอ้ยดอกนี้เสียดายค่ะมัน โอ้ นั่งลงนั่งลง
ดอกสุดท้ายแล้วมั้งนี่ดอกสุดท้ายแล้วแก่แล้ว ขาก็มีอะไรก็มีนี่ คงจะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะทีน่า ไม่ไหวแล้ว หิวข้าวและอีกอย่างก็มี ธุระที่จะต้องไปทำงาน นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะวันนี้ พี่น้องคะ เห็ดไข่มุกค่ะงัดเอา ดอก บานแล้วก็มีค่ะก็ต้องเก็บเนาะเนี่ยเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ย อุ๊บ โอ้ยมีดอันนี้มีดไม่ดีเลยนะเนี่ย ตัดแบบนี้ไม่ดีเลย นี่ค่ะ อ่ะก่อนจบคลิปก็จะมารีวิวนะคะนี่ที่ได้มา นี่นะคะงามๆก็มีค่ะ ต้องรีบเก็บ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะนี่ งามๆก็มีดอกเล็กๆก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็น เห็ดไข่มุกนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ คงจะเป็นสุดท้ายจริงๆเพราะว่าทีน่าก็จะไปเมืองไทยแล้วนะคะ อีกประมาณเก้าวันก็จะบินแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆถ้ามีอะไรแล้วก็จะ มาถ่ายคลิปให้ชมนะคะรอบๆฟาร์มโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าแม่นเบิดแล้วบ่แม่นติคะอ่ะอ่ะงัดงัดเธอบ่ได้เอามีดมาหรือ
บัวเหรอ
โอ้ย อ่ะ อ่ะ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ บ่ได้ซ้ำ
แน่นๆพี่น้องเห็ดผึ้งหวาน
นี่ค่ะนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งค่ะอีกดอกหนึ่งอ่ะอีนี่อีกดอกหนึ่งค่ะนี่
หาพอกับพ่อ
หนึ่งดอก
เห็ดผึ้งหวานงามๆค่ะ
สองดอก
งาม
นี่ค่ะ
เห็ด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 ผึ้งหวานค่ะ
แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกค่ะอ่ะตบหัวหรือยังคะ
อ๋อดอกงาม ตบแล้วค่ะแม่ค่ะ
ตบแล้ว นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดอกเบ้อเร่อเลย
นก
นี่ค่ะ
ลูกก็ได้ดอก
อ่าสุดท้ายมาแวะอยู่จุดสุดท้ายก็ได้ไป อยู่สามดอกสี่ดอกค่ะดูค่ะดูเพื่อนๆ โอ้ยสุดท้ายท้ายสุดๆปีนี้ รอยกัดรอยกินดึงออกมั่งไม่ออกมั่งเนี่ยดูเอา เนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่ะดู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 ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ นี่ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆมาเพื่อนๆสุดท้ายแล้วค่ะที่หน้าผ่านทางผ่านที่หน้าก็เลย มาแวะดูเห็ดผึ้งหวานตรงนี้ ก็เลยได้ ถือว่าสุดท้ายแล้ว ฉลองมีดใหม่พอดีเลยนะ นี่ มีดอันนี้ก็เอามาใหม่เด้อที่มีแปรงนี่ แล้วหนึ่ง นี่ดูดูดูเขาค่ะ สุดท้าย ของปี อันนี้รู้สึกจะไม่เอาหรอกนะนี่ นี่ยังไง โอ้ย ไม่เอาหรอกไปให้ ให้สัตว์เขากินไป อันนี้ก็โอ้ย เดี๋ยวโตนแท้ นี่ดู รอยกระรอกเขาขูดหัว นี่ รอยกินไปแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เนาะ คงจะออกมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละ วันนี้เป็นวันพุธ นี่ค่ะ เอ้า เอ้าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเนาะ เสียดายแท้เลยตนแท้ แมงเขาก็กินเออมันหวาน เอ้า อันนี้คือดอกสุดท้ายพริกๆนี่เห็นไหมนี่ นี่ จุดที่เคยได้ นี่ค่ะ เราขาหน่อย คงจะออกพร้อมๆกันแหละนี่ คงจะประมาณ โอ้ ได้ไหม นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ได้เลย นี่ เอาไปก็ต้องรีบไปกินเลยเด้อไม่อย่างนั้น หนอนเขาก็จะโตขึ้นมา นี่เห็นไหม โอเคค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อ่า มาสรุปกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่ไปเที่ยวมา นึกว่าหมดแล้ว แต่ป่านี้ยังมีค่ะ ขนาดสายตาไม่ดีนะคะนี่ หัวเข่าก็ไม่ดี อ่า ขาก็ไม่ค่อยดี <laughs> ยังได้มานี่นะคะ สรุปก็มีเห็ดผึ้งเก๋าลัด อ่า รุ่นนี้หัวดำด้วยนะ อ่า ใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็มีอ่า เช่นเคย เห็ดไข่มุกค่ะ ดอกตูม ดอกบาน ดอกแก่ ดอกอะไรก็ ก็พอได้ค่ะ นี่ก็เช่นกันเห็ดไข่มุก แถมยังไปเจอเห็ดผึ้งหวาน วันอาทิตย์อะไปไม่เจออะไรนึกว่าเขาหมดไปแล้ว วันนี้เราก็ได้มาสี่ดอก แล้วก็สาวพิกุลเขาก็ได้มาอีกสองดอก ดูดอกนี้ค่ะ ดูดอกนี้คงจะออกประมาณวันจันทร์นะ เพราะว่าวันอาทิตย์เราไปไม่เห็นเลย คงจะออกวันจันทร์ วันจันทร์หรือว่าวันอังคารแน่ๆเลย ดูค่ะดู โอ้โห ออกจนหัวดำแบบนี้แสดงว่าเขาออกนานแล้วจนโดนแสงแดด อ่า โผล่ออกมาจากใบไม้ อันนี้เพิ่งจะโผล่ ก็เป็นหัวคล้ำๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปอีกแล้วค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ค่ะ อาจจะมีเวลาไปเก็บอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายจริงๆก่อนกลับเมืองไทย โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ